วิธีเนี่ยเป็นวิธีที่โบราณก็ทำกันมาสืบทอดกันมาตลอดมีเทคนิคดีๆมาแนะนำอีกแล้วการเข้าเครื่องกระเพาะหมูง่ายๆนิดเดียวเองเลยนะครับก่อนที่จะไปปรุงอาหารพอน้ำเดือดแล้วเนี่ยพริกไทยที่เราตำประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลยนะ รับรองความหอมเนี่ยกระเพาะหมูจะหอมพริกไทยแบบโบราณเลยนะครับส่วนเกลือรสชาติเราจะไม่ใช้อย่างอื่นเลยคือใช้เกลืออย่างเดียวแล้วเราก็ยังไม่ให้รสชาติเขาจัดนะให้เขามีรสชาติอ่อนๆเวลาเคี้ยวให้มันมีรสชาติที่ซึมอยู่ในเนื้อไว้เท่านั้นเองเราจะใช้เกลือเล็กน้อยประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเองนะครับ โดยประมาณนะ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยรอเขาเดือดอีกทีนึงวิธีเนี่ยเป็นวิธีที่โบราณก็ทำกันมาสืบทอดกันมาตลอดเคยเคยทดลองดัดแปลงหรือทำไงให้มันเร็วกว่านี้ง่ายกว่านี้ไม่มีนะครับมันมีวิธีเดียวจริงๆแล้วก็เราต้องใช้เวลาด้วย ต่อให้ไปใช้หม้อแรงดันใช่ลดเวลาลงแต่รสชาติไม่ได้รสชาติมันไม่เข้าเนื้อเพราะทำมาสามสิบกว่าปีมันก็อยู่แค่นี้ทดลองผิดลองถูกกันไม่รู้กี่วิธีแล้วก็ไม่ได้ผลนะครับถ้าเป็นแบบโบราณแล้วเนี่ยเขาจะไม่ผ่าคราวนี้ถ้าไม่ผ่าเนี่ยเวลาทำความสะอาดมันยากไง มันจะมีช่องตรงนี้อยู่ถูกไหมครับ คือเขาใช้วิธีพลิกกลับแล้วเขาก็จะพริกไทยเนี่ยใส่ไปในนี้ใส่ไม่เสร็จปุ๊บต้องเอาไม้กัด เพื่อไม่ให้พริกไทยเขาหลุดออกมามันทำให้ยุ่งยากครูบาอาจารย์ที่สอนเขาทดลองใหม่ก็คือลองผ่าเลยแล้วก็มันทำความสะอาดง่ายกว่าด้วยรสชาติก็เข้าเนื้อเหมือนวิธีโบราณโดยแบบที่ไม่ต้องผ่านะครับ อ่ะเขาเราใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะได้ความอร่อยของกระเพาะหมู นะครับ ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ให้เขา ลงตัวนิดนึง <laughs> จะใส่รากผักชีได้ไม่เป็นไรจะใส่หอมใหญ่จะใส่ต้นหอมลงไปช่วยเพิ่มความหอมได้หมดนะครับแต่ว่ามันไม่จำเป็นไงอันนี้มันเหมือนกับว่าทำเพื่อพร้อมจะไปปรุงอาหารในร้านอาหารที่เขาปรุงเนี่ยเขาไม่ได้ปรุงชนิดเดียวไงกระเพาะหมูถูกไหมครับเพราะนั้นเขาจะไม่ใส่ความหอมอย่างอื่นเข้าไปอีกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันไปกลบเกลื่อนกับเมนูอาหารแต่ละชนิดถ้าพูดตามภาษาศัพท์ก็เรียกเป็นเบสเอาไว้เหรอ <laughs> เท่านั้นเอง จากนั้นเราปิดฝาเลยนะแล้วก็ตั้งเวลาไปเลยนะครับสองชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงครึ่งนี่ยังต้องออกแรงเคี้ยวอยู่นะยังไม่ได้นิ่มมากถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันต้องเผื่อไปประกอบอาหารอย่างอื่นอีกเดี๋ยวอีกสองชั่วโมงครึ่งเรามาเจอกัน เมื่อกี้ก็นอนรอเลยได้หลับไปงีบหนึ่งพอดีกระเพาะหมูเราก็สองชั่วโมงครึ่งแล้วนะ อ่าเรามาดูกันเลยว่าสองชั่วโมงครึ่งมันนิ่มแค่ไหนเราอยากรู้ว่านิ่มไม่นิ่มนี่เลยตะเกียบวิเศษอันเดียวใช้ได้ทั้งปีทั้งชาติเราก็จิ้มเบาๆ ถ้าเราจิ้มแล้วเขาทะลุโดยไม่ต้องออกแรงมากเนี่ย ออกแรงเบาๆพอเนี่ยทะลุเข้าไปแล้วเห็นไหมครับเข้าไปแล้วตะเกียบเราเข้าไปแล้วทะลุออกมาแล้วเนี่ยนี่คือนิ่มได้ที่นะแต่ถ้าจะให้เปื่อยก็ต้องต้มต่อไปอีกอย่างน้อยสี่สิบนาทีเพื่อให้เขาเปื่อยถ้าจะเอาเปื่อยนะครับแต่นี่คือสำหรับที่เราจะไปทำเมนูอาหารต่อไปนะครับ
Okay.
เท่านี้เองเทคนิคง่ายๆการเข้าเครื่องกระเพาะหมูกลิ่นพริกไทยหอมมากอีกเทคนิคหนึ่งก็คือว่าเมื่อมันเสร็จได้ที่แล้วเราจะปิดไฟ พอปิดไฟแล้วเนี่ยท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี อย่าเพิ่งเอาขึ้นมานะต้องให้เขาแช่อยู่ในเนี่ยให้เขาคลายความร้อนก่อนถ้าเอาขึ้นมาตอนเนี้ยแล้วเราไปพักเอาไว้พอเขาเย็นปุ๊บผิวเขาเนี่ยจะคล้ำหมดเลยจะเปลี่ยนสีแล้วไม่น่ากินเลยถ้าให้ดีคือแช่ไว้จนเขาเย็นเลยแล้วค่อยเอาขึ้นมาเขาจะสวยอยู่ตัวอย่างนั้นตลอดเวลาแล้วค่อยเอาไปทำเมนูต่อไปเทคนิคง่ายๆแค่นี้เองกับเฮียป๊อกขอบคุณ เอฟ ซี ท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราทุกครั้งที่รับชมเป็นกำลังใจให้ทีมงานและเด็กๆน้องๆทุกคนวันนี้เฮียป๊อกต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ